ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Elite ssc และผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับ ให้ท่านได้รู้จักกับผู้ที่ใช้ระบบของเรา แล้วเกิดผลลัพธ์อีกหนึ่งท่านครับรบกวนแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสุกรีปริญญาปริวัฒน์นะครับก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite ssc นะครับก็ ปัจจุบันนะครับผมทำธุรกิจจอดคอยมาเรียบร้อยครับประมาณระยะเวลาสองปีกับอีกสามเดือนนะครับแล้วก็ผมใช้ระบบ Elite ssc เนี่ยนะครับ ตอนช่วงแรกๆนะครับผมมีรายได้ประมาณเดือนละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมมีรายได้เกิดขึ้นนะครับเดือนละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ด้วยนะครับ
ครับผมแล้ว อยากให้คุณเก้เล่าหรือบรรยายความรู้สึกนะครับ ว่าหลังจากที่ใช้งานระบบของเรา Elite ssc แล้วเนี่ย ระบบของเรามันช่วยให้คุณเก้สามารถที่จะสร้างรายได้ หรือว่าเกิดผลลัพธ์ได้ยังไงบ้าง
โอเคครับก็ระบบของทีม Elite ssc เนี่ยนะครับก็จะมีระบบ Capture Page นะครับปัจจุบันนะครับผมมีระบบ list รายชื่อผู้สมัครของผมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รายชื่อผู้สมัครนะครับก็ไม่แปลกนะครับว่าจะมี ผู้สนใจนะครับสมัครมาร่วมทำธุรกิจกับผมนะครับอย่างน้อยนะครับเดือนละ สามถึงห้า คนทุกๆเดือนตลอดไปด้วยนะครับผม
ครับสุดยอดมากครับ สุดท้ายนี่นะครับ อยากให้คุณเก้ลองบอกเล่าถึงเพื่อนๆชาว Elite ssc และผู้ที่สนใจครับว่า มีความรู้สึกยังไงกับทีมงานของเรานะครับ
ก็ทีม Elite ssc นะครับเป็นทีมงานที่อบอุ่นมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทุกๆปีนะครับเราก็จะมาจัดงานแคมป์นะครับอย่างตอนนี้นะครับผมก็อยู่งานแคมป์นะครับที่จังหวัดระยองครับก็มี ผู้ที่มาร่วมงานแคมป์กับผมมากกว่า แปดสิบ ท่านด้วยกันนะครับแล้วก็ผมรักทีม Elite ssc มากที่สุดด้วยนะ